อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปานิทัง ทุกขังอริยสัจจังปาริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญา ตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ก็สวัสดียามเช้านะหมู่เพื่อนนะวันนี้มีโปรแกรมเก็บผักบุ้งไป ไปขายตลาดนะก็เป็นอาชีพเกษตรกรของเราเนาะ ก็ ให้ดูแปลงผักบุ้งเรานะวันนี้เราเก็บไปลงตลาดไปขายตลาดก็เป็นการ เป็นอาชีพหลักของเรา ก็ แต่ หัวใจหลักๆคือการสาธยายธรรมนะในการทำงานการขุดดินการถากหญ้าการมีลมหายใจเนี่ยเราแนบอยู่กับ พระธรรมคำสอนตลอดเวลาไม่เคยคิดเรื่องอื่นเนาะไม่ ไม่เคยมีจิตใจฝักใฝ่ไปในทางโลกในเรื่องของโลกนั้น ก็ มีจิตปรารถนาฝักใฝ่อยู่แต่ในพระธรรมคำสอน ก็สำหรับหัวข้อธรรมที่ได้สวด เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นช่วงของการ เข้าไปทำ ใน อาการสิบสองอย่างเนาะไม่ใช่ปริวัติสามนะส่วนนี้เป็นส่วนของอาการสิบสองอย่าง ก็คือการเข้าไปกำหนด ในญาณสามก็คือในสัจจญาณ กิจจญาณและในในกตญาณนั้น เป็นการที่เข้าไปกระทำในทุกข อริยสัจเนาะเป็นส่วนแรกเป็นปริญญากิจ ก็จะขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ก่อนว่าญาณสาม ญาณสามนี้ก็คือสัจจญาณในส่วนแรกนั้น สัจจญาณก็คือญาณที่เข้าไปกำหนดรู้ เห็น ทำตามความเป็นจริงตามสัจจะที่มีอยู่เรียกว่าเป็นสัจจญาณ ก็คือเข้าไปกำหนดรู้สัจจะ เรียกว่าสิ่งที่เป็นจริงที่มีอยู่บนโลกนั้น ก็คือ ส่วนของความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกเศร้าความเสียใจความพิไรลำพันธ์ในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้นั้นว่าเป็นความทุกข์นั้นนั้นเป็น สัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงที่มีอยู่บนโลกนี้มีอยู่ก่อน มีอยู่ก่อนแล้ว ที่พระองค์เข้าไปกำหนดรู้นั้นเรียกว่าเป็นสัจจญาณ ส่วนที่สองเรียกว่ากิจญาณก็คือการเข้าไปกำหนดในกิจสี่ใน อริยสัจสี่นั้นก็คือ ในทุกขอริยสัจ ก็คือเข้าไปกำหนดด้วยปริญญากิจเข้าไปกำหนดรู้นั้นด้วยปัญญา กิจที่สองเรียกว่าเป็นสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้น คือกิจที่เข้าไปกำหนดละในเหตุให้เกิดทุกข์นั้น กิจที่สามเรียกว่า ปหานกิจ อ่าเรียกว่าสัจฉิกาตัพพกิจนะขออภัย คือกิจที่เข้าไปกระทำให้แจ้งในนิโรธ ในนิโรธสัจนั้นคือเข้าไปกระทำให้แจ้งเรียกว่าเป็น สัจฉิกาตัพพกิจ และกิจที่สี่คือกิจที่เข้าไปกำหนดใน อริยอัฏฐังคิโกมัคโคคือข้อ ปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้นเรียกว่าเข้าไปทำให้เจริญขึ้นในมรรคมีองค์แปดเรียกว่าเป็น ภาเวตัพพกิจนี่เป็นกิจสี่ที่เข้าไปกำหนด เรียกว่า กิจญาณ ญาณที่สามเรียกว่ากตญาณก็คือญาณที่ไปเข้าไปกำหนดในพระองค์นั้นว่า ทุกขอริยสัจ ได้กำหนดรู้แล้วด้วยปัญญานั้นกตญาณก็คือก็ไปกำหนดรู้ว่ากิจนี้ทำเสร็จแล้วเรียกว่าเป็นกตญาณในทุกขอริยสัจ ข้อที่สองก็คือกตญาณที่ประกาศในสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นว่าสมุทัยควรละ พระองค์ก็ประกาศด้วยกตญาณนั้นว่าพระองค์ละแล้วเรียกว่าเป็นการประกาศกตญาณในสมุทัย ส่วนที่สามก็คือนิโรธคือทางดับทุกข์นั้น การเข้าไปกระทำให้แจ้งในนิโรธนั้น เมื่อพระองค์ประกาศ กัตยานก็คือประกาศว่านิโรธพระองค์ได้กระทำให้แจ้งแล้ว อย่างนี้เรียกว่าเป็นการประกาศ กัตยาน ลำดับต่อไปก็คือในมรรคมีองค์แปดที่ควรทำให้เจริญขึ้น เรียกว่านิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง พระองค์ก็เข้าไปกาศประกาศว่า พระองค์ได้ทำให้เจริญขึ้นแล้ว ด้วยทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปดนั้นพระองค์ได้เดินแล้ว ก็จึงประกาศว่าเป็นกตญาณก็คือการทำให้เจริญแล้ว อย่างนี้น่าเรียกว่าเป็นการประกาศญาณสาม แล้วก็ประกาศกิจสี่ ในอริยสัจสี่อย่างนี้เรียกว่าเป็นการเข้าไปกำหนด อาการสิบสองอย่าง ใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พวกเราได้ฟังกันเนาะวันนี้ก็ มีเวลาน้อยในการ สาธยายธรรม ก็อธิบายแบบสั้นๆเพื่อพวกเราได้ฟังแล้วจะได้เข้าไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาในสภาวะจิตของท่านเองว่าบทสวดสวดอย่างนี้ ความหมายความเข้าไปกำหนด เข้าไปรู้ตามรู้อย่างนี้แล้วก็กำหนดให้สว่างในใจของแต่ละท่านแต่ละท่าน ก็ควรกำหนดรู้ตามอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะสวดอย่างเดียวแล้วเราไม่รู้อะไรเลยนั้นธรรมก็จะ ก็จะไม่เจริญขึ้นในเวลาที่สั้นลงเนาะก็จะใช้เวลานานในการกว่าจะ รู้ความหมาย ก็ ขอบคุณสำหรับ เกือบ เจ็ดพัน ครั้งนะสำหรับหมู่เพื่อนที่อาจจะเป็นผู้ที่ ด้อยโอกาส ไม่สามารถฟังเสียงได้ก็ใช้การบรรยายเป็นภาษา ที่ระบบแจ้งมาว่ามีเกือบ เจ็ดพัน ครั้งในคลิปของเราที่เราได้แสดงนั้น ก็ขออนุโมทนานะหมู่เพื่อนที่มีความ มีความเห็นมีความสำคัญในการฟังพระธรรมคำสอนที่เราได้แสดงนั้นเป็นกุศลของท่านแล้ว เป็นกุศลของเราแล้วที่ได้ได้ทำมาร่วมกันเนาะได้แสดงธรรมให้ท่านได้ฟัง นี้เป็นตัวปัญญาที่เข้าไปกำหนดรู้ในกองสังขารนั้น ก็สาธุสำหรับหมู่เพื่อน ที่เห็นความสำคัญนี้ ก็กำหนด ตามที่เราได้แสดงเนาะเป็นกิจสี่ในอริยสัจสี่ ปริญญากิจคือเข้าไปกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจนะวันนี้แสดงไว้บทแรกเป็นปริญญากิจ ก็ปริญญากิจนั้นก็มีสามอย่างก็คือญาตปริญญา ติรณปริญญา แล้วก็ปหานปริญญา ก็มีปริญญาสามนะในบทแรกที่ได้อธิบายไปนี้ ญาตปริญญาก็คือการเข้าไปกำหนด ในสิ่งที่ มีอยู่นั้น ก็คือทุกข์มีอยู่ ชาติทุกข์มีอยู่ ชราทุกข์มีอยู่ มรณะทุกข์มีอยู่ โสกะปริเทวะทุกข์เหล่านี้เป็นทุกข์ที่เป็น สิ่งที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว แม้พระองค์จะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ สิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่ เรียกว่าเป็นติรณปริญญา คือการเข้าไปกำหนดรู้ในสิ่งที่มีอยู่นั้น ก็ใช้ร่วมกันกับ ญาณทั้งสามในเบื้องต้นนั้นก็เข้ามากำหนดรู้ให้ชัดเจนในหัวใจของท่าน ข้อต่อไปก็คือติรณปริญญาก็คือการเข้าไป เข้าไปกำหนดให้แจ้งในข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นที่มีอยู่นั้นเข้าไปกำหนดให้สว่างในใจของท่าน ก็คือการเข้าไปทำติรณปริญญา ไปตามรู้สิ่งที่มีอยู่นั้นให้สว่างในหัวใจติรณปริญญาตัวนี้ ติรณะสมัสนะเป็นตัวเดียวกันนะเป็นปริญญาที่ควรเข้าไปกระทำให้แจ้งนั้น ข้อที่สามก็คือปหานะปริญญาเข้าไปกำหนดรู้ว่าสิ่งใดควรรู้สิ่งใดควรละ นี่เป็นพื้นฐานแรกในการเข้าสู่ทุกขอริยสัจนะ การจะเข้าถึงอริยสัจสี่ ปริญญาสามนี้ท่านต้องกำหนดในสภาวะจิตของท่านเอง ให้สว่างในใจของท่านนั้นว่ากิจนี้จำเป็นที่จะต้องเข้าไปกำหนดให้ครบตามที่อธิบายขยายความมานี้ ก็เป็นคำบรรยายที่เสริมจากการสวดบทธรรมจักรกับวัฒนสูตรนั้น ที่ หมู่เพื่อนญาติพี่น้องทั้งหลายบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีความหมายอย่างนี้ ก็วันนี้เราถือว่าเราได้เกิดมาชาติหนึ่งมีดวงตาที่ปราศจากธุลีได้พบเห็นธรรมอันประเสริฐนั้น มีมูลค่ามากมายกว่าทรัพย์สินเงินทอง หมื่นล้านแสนล้านเป็นพระราชามหาจักรพรรดิเป็นมหาเศรษฐีผู้มี เงินมากมายบนโลกนี้ก็ ไม่เทียบกับการได้ดวงตาเห็นธรรม วิสัยเปรต กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ยิ่งกินก็ยิ่งอยากยิ่งหิว นั่นคือวิสัยเปรต แม้ว่าจะหาทรัพย์สินเงินทองหาความสุขได้มากมายมหาศาลแล้ว ใจก็ยังหิวอยู่ยังอยากอยู่อย่างนั้น ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่อย่างนั้นนั่นเป็นวิสัยแห่งเปรตนะ มันเป็นของชั่วคราวนะ ทรัพย์บนโลกนี้ยศอำนาจวาสนาบนโลกนี้เป็นของชั่วคราว เพียงชั่วครู่ตายแล้วก็หมดไป นั้นท่านได้สั่งสมวิสัยแห่งเปรต กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไว้ใน ในอุปนิสัยของท่านแล้ว ท่านยังไม่พ้นวิสัยแห่งเปรตได้ในความหิวนั้น จงระลึกไว้เสมอว่า วิสัยเปรต กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ คนมีเงิน ก็มักจะใช้เงินซื้ออำนาจ คนมีอำนาจ ก็มักจะใช้อำนาจไว้แสวงหาเงิน นี่เป็นความชั่วร้ายในการปกครอง ที่ไม่ควรจะมีในผู้ที่มีอำนาจ และในผู้ที่มีเงินนั้นเป็นความชั่วร้ายที่สุด ท่าน ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มีความคิดอยู่อย่างนี้ ท่านคือผู้ที่เกิดมาพร้อมกับความชั่วร้าย สว่างมา มืดไป นะ เกิดมาด้วยบุญวาสนาอันสูงส่ง แล้วก็ไม่ใช้โอกาสนั้นในความสว่างนั้นส่องสว่างไปตามพื้นหญ้าตาม สิ่งที่มืดนั้นให้สว่างขึ้น แต่กลับ มีจิตใจที่ละโมบโลภมาก เรียกว่าสว่างมา มืดไป บุคคลเหล่าที่สองก็คือสว่างมาสว่างไป ก็ขอให้ใช้โอกาสวาสนา ที่มีนั้น ส่องสว่างไปในทั่วโลกทั่วพิภพทั่วผืนแผ่นดินผืนหญ้า ให้ทานแก่หมู่สัตว์แก่ผู้คน นั่นคือสว่างมา สว่างไปด้วยโอกาสวาสนานั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลที่สุด ส่วนที่สามก็คือพวกที่ มืดมา มืดไป เกิดมาในตระกูลที่ยากจนต่ำต้อยพิกลพิการแขนขาดขาขาดตาบอดหูหนวก ก็ยังมีจิตใจต่ำทรามประนาม ไม่พบเห็นพระธรรมคำสอนไม่ฟัง ก็มืดมาก็มืดกลับไปอย่างนั้น พวกที่สี่ก็คือพวกที่ มืดมาสว่างไป แม้จะเกิดมายากจนต่ำต้อยพิกลพิการตาบอดหูหนวกแขนขาด มีสภาพชีวิตเยี่ยงเดรัจฉาน การเคลื่อนมาเคลื่อนไปบนโลกก็ เปรียบประหนึ่งเดรัจฉานขวางไปกับโลก เรียกว่าเกิดมาด้วยบุญน้อย มีกรรมหนักส่งมาเกิด เกิดมาแล้วก็ได้พบเห็นพระธรรมคำสอนได้ฟังพระธรรมก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส มีจิตที่เป็นกุศลเจริญอยู่ในหัวใจเป็นนิจนะ เมื่อตายจากโลกนี้ก็ไปด้วยบุญที่ได้ กระทำนั้นในชาตินี้นั้นเรียกว่ามืดมาก็ยังมีโอกาสสว่างไป ผู้มีอำนาจบนโลกนี้นั้น สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่นที่ต่ำต้อยนั้นด้วย ปลายลิ้น ผู้มี อำนาจวาสนาด้วยยศด้วยชาติตระกูลนั้น ก็สามารถที่จะพลิกแผ่นดินด้วยฝ่ามือ นะ มีโอกาสทำทำในสิ่งที่ดี มีโอกาสคิด คิดในสิ่งที่ดี และมีโอกาสพูดจงพูดในสิ่งที่ดีเถิด สาธุโอกาสหน้าพบกันนะกับเราเกษตรกรผู้ใฝ่ธรรม หัวใจนี้มอบแล้วแด่ พระธรรมคำสอนนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ แม้จะจ้างเราเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะเป็นเงินหมื่นล้านแสนล้านให้เราเปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่นนี้ เป็นไปไม่ได้แล้ว เรามั่นแล้วในพระธรรมนี้สาธุ